สวัสดีครับพบกับ CNC Custom Part วันนี้มาดูกรณีศึกษาของช่างนะครับ ช่างต้องการ จะ ทำงานตาม process นี้นะครับ process นี้จะเป็น process การ ปาดหน้าแล้วก็กัดด้านข้างนะครับ ชิ้นงานสำเร็จของ process นี้ของขั้นตอนนี้ก็คือเป็นไปตามรูปนี้ นะครับ ตามรูปที่เห็นอยู่ ในขั้นตอนการกัดก็จะมีการปาดหน้าแล้วก็การกัดด้านข้างนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเนื้อวัสดุ เนี่ยเผื่อมาเยอะนะครับ ก็ ถ้าเราจะกัดด้านข้าง นะครับ ต้อง ด้วย เอ็นมิล เนี่ยจะต้องใช้การกัดแบบหลายรอบนะครับ หลายชั้น เพราะว่า เผื่อเนื้อมาเยอะไป นะครับ ก็แทนที่จะใช้การ กัดด้วย เอ็นมิล นะครับ เพราะที่จะต้องกัดหลายรอบหลายชั้นแล้วเนี่ย หลายชั้นเนี่ยช่างเปลี่ยนมาใช้ ดอกหัวเฟสนะครับ ซึ่งทำการปาดหน้าแล้วเนี่ยนะครับ มาทำการกัดด้านข้างไป ด้วยนะครับ กัดด้านข้างแบบหยาบ นะครับ แล้วก็ค่อยเอา เอ็นมิลมาเก็บขนาดอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นไปตามคลิปวิดีโอที่เห็นนะครับ ก็คือขั้นตอนการ ปาดหน้าด้วยหัวเฟส แล้วก็เอาหัวเฟสมากัดรอบตัวเผื่อไว้นิดนึงนะครับ เผื่อไว้นิดนึง เผื่อขนาดด้านข้างไว้นิดนึง เดินวนลงไป แล้วค่อยเอา ตัว เอ็นมิล เนี่ยมากัดรอบตัวให้ได้ขนาด ตาม process นี้นะครับ ก็ เห็นว่าเนื่องจากมันน่าจะดีกว่านะครับ ดีคือที่ดีกว่าคือดีกว่า ในการทำงานของที่ shop ของเรา นะครับ ก็เลยเอาวิดีโอนี้คลิปนี้มาให้ดูครับเผื่อใครแฟนเพจเอาไปประยุกต์เอาไป พัฒนาต่อยอดกันดูนะครับ ว่าเอ้ยแบบนี้มันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ถ้าดีก็เอาไปประยุกต์ไปต่อยอดกันไป ถ้ามันไม่ดีหรือมันไม่เหมาะสมกับ shop ของแฟนเพจก็ ปล่อยข้ามมันไปนะครับ ก็ หวังว่ามันคงจะดีนะครับเผื่อใครเอาไปต่อยอดกันได้นะครับ ฝากไว้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ